สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 8 สิงหาคม 2567 นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้แอดมินติดภารกิจดำนาอยู่นะครับ ติดภารกิจดำนาอยู่บ่ได้ออกตลาดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 20 เดือน 8 นะครับ 20 สิงหาคม 2567 นะครับ อ่ะกำหนดการคร่าวๆมื้อนี้นะครับ ก็แอดมินก็สิเก็บงานนะครับ เก็บงานมุมนั้นให้แล้วนะครับ ครับ มุมในนะครับ หญ้าหลายนะครับหญ้าหลายแต่ว่ามื้อวาน ข้าวมันก็หลายกันนะครับ มีแต่ข้าวงามๆนะครับ พอดีก็เอื้อยเพิ่นก็ ถอน ข้าวออกมานะครับ ถอนข้าวออกมาปลูกมาดำนะครับ ก็ยังพอมีน้ำอยู่แต่ว่าแอดมินก็สิต้องเร่งให้มันแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันสิลดลงกว่านี้นะครับ ต้องรีบนะครับ ต้องเร่งให้มันแล้วนะครับ เพราะว่าฝนถิ่มมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกแอดมินคิดว่าขุดไป ฝนตกมาเรื่อยๆนะครับ แต่บ่เป็นไปตามที่ คาดหวังนะครับ บ่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งหมดแล้วนะครับ น้ำจากที่น้ำหลายๆก็แห้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ว่ามันขุดบ่ได้นะครับ หลังจากที่ฝนตกมาแล้วก็ ฟ้าก็เปิดตลอดนะครับ ฟ้าเปิดตลอดแดดแห้งนะครับ ขุดจากที่ขุดได้10 คูณ 10 เมตรนะครับ มื้อละล็อกนะครับขุดได้มื้อละล็อกก็ นะครับแดดมันร้อนมันขุดบ่ได้นะครับ ขุดไปแป๊บเดียวกับ นะครับเมื่อยนะครับ เมื่อยอ่อนแรงแล้วก็ นะครับต้องหยุดนะครับ ต้องหยุดพัก ที่นี่นะครับ น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับน้ำเริ่มลดแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ เปลี่ยนแผนใหม่ก็เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเก็บงานฝั่งนั้นจบนะครับ เก็บงานฝั่งนั้นจบแล้วนะครับ คือบ่รอน้ำแล้วนะครับ รอน้ำแล้ว เก็บงานฝั่งนั้นจบฝั่งนี้แอดมินก็สิ มาเก็บงานนะครับ เก็บแบบ นะครับขุดแห้งเลยนะครับ ขุดแห้งเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีน้ำก็สิไล่ระดับนะครับ ไล่ระนาบได้นะครับไล่ระนาบได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ เพราะว่า แผนมันกระชั้นมาแล้วนะครับ ข้าวที่ดำไปประมาณ15มื้อที่แล้วก็งามแล้ว <coughs> นะครับ พวกที่ดำไปก่อนก็งามแล้วนะครับสิแตกกอแล้วนะครับ อันนี้พวกที่ดำใหม่นี่ก็ยังเหลืองๆอยู่นะครับ ยังเหลืองๆอยู่นะครับเบิ่งความต่างนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินนะครับ มันถิ่มระยะกันนานเกินไปนะครับแอดมินบ่รอแล้วนะครับ มารอฟ้ารอฝนอยู่บ่ไหวแล้วนะครับ น้ำกับใส่สูบขึ้นมาจากห้วยก็นะครับ เปลืองเงินอีกนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่มันนะครับ พอสูบน้ำปุ๊บนะฝนก็ตกโลดนะครับ ถ้าบ่สูบนะบ่ตกนะครับ ฝนนี่ก็นะครับเอาเรื่องคือกันนะครับ ก็เดี๋ยวสิขุดแห้งนะครับ เก็บงานขุดแห้งแล้วก็ พวกหญ้าหลายๆนี่ก็สิได้หญ้าขึ้นไป นะครับ ขึ้นไปทิ่มไป นะครับ พวกที่บ่ เป็นแค่หญ้าเล็กๆน้อยๆก็สิขุด นะครับ เหยียบไปเลยนะครับ ก็ลองมึงกันว่าเหยียบได้บ่เหยียบนะครับถ้ามันอยู่ใกล้น้ำจังซี่ก็สิลองเหยียบเบิ่งอยู่นะครับ ถ้าเป็นดินแห้งแบบนี้ก็สิค่อยๆสับฝานทีนิดทีละนิดนะครับฝานหน่อยๆนะครับ ฝานเฮ็ดเป็นก้อนน้อยๆนะครับ ก็ บ่ได้ไล่ระดับนะครับ มันเคลียร์ดินมาบ่ได้เพราะว่าบ่มีน้ำนะครับ ก็ เอานะครับ เปลี่ยนแผนไปนะครับ แต่ว่าก็ นะครับ ไล่ระนาบได้นะครับ เกือบ 60%ด้วยกันนะครับ ปีหน้าไถอีกเดี๋ยวก็เรียบไปเองนะครับไถ ไปอีกปั่นไปอีกนะครับ มันบ่เรียบเพราะว่าเฮาปั่นเฮาไถหน้าแห้งนะครับ ถ้าเป็นหน้าน้ำนะครับ ถ้าเป็นไถหน้าน้ำคืออย่างตะกี้ก็นะครับ มันก็สิไล่ระนาบได้เองนะครับ แต่ว่าปัญหาคือเฮาไถหน้าแห้งนะครับไถหน้าแห้งแล้วก็ปั่นนะครับ ดินมันก็บ่ได้ถูก ไล่ระนาบนะครับ ระดับมันก็อยู่คงที่นะครับ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเขาคนก็เริ่มงามแล้วนะครับ กำหนดการคร่าวๆกับประมาณนี้นะครับมื้อนี้นะครับ นะครับ นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ